ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มขึ้นมาหาตามเลข ตัวเลขแนวทางนำพ่ออ้วนโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ28 29แล้ว นะครับเนาะ เข้าไปนำกันครับย่างเข้าไปได้บัตรพ่อเนาะ หน้ากับ 98
ทางพ่ออ้วนครับผม
98ย่างรวยๆอยู่
ซอยนี่ พี่น้องที่ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาด้วยพี่น้องเด้อ
เออ แล้วก็จำได้แล้วที่
ในทางช่องนะครับคุ้นหน้าคุ้นตาซอยนี่
บรรยากาศ
พี่น้องคงจะจำได้ดีนะครับซอย ครับผมครับครับ ครับพี่น้องที่นี่คือพ่ออ้วนนะครับ
ฝนตกเบิดขึ้น
มาตามโค้งสุดท้ายเมื่อต้นคลิปแอดบริมานะครับแอดบริมาขอโทษขออภัยพี่น้องที่หลายๆกันนะครับ
น้ำก็มี
นี่ครับ โอ้ตั้งแต่ฝนตกมาอุดมสมบูรณ์เนาะ
อยู่บ้านเนี่ย
นะครับน้ำ เต็มซอยกันเลยพี่น้องที่
บ้านพ่อแล้วปลูกต้นไม้ มีแต่น่ากินนะครับ ใบมะขามอ่อน ขามหวานบ่ โอ้ทางมีแต่น้ำ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม สวัสดีครับแม่ ได้กกหรือไร ผมมาตอนค่ำมันค่อยบ่ฮ้อนแม่
พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดี
อยู่
มากลางเว้น
ครับสวัสดีครับ
ฝนก็เศร้าตก
มันฮ้อน
สวัสดีครับ
<laughs> ฝนก็เศร้าตกพอดี
ฝนก็เช้าตัวพอดี
เออ
น่าแม่นอยู่
ตกแห้งนี่เนาะฝนเนาะ
โอ้แห้งอยู่เมื่อคืนตั้งแต่
ครับผม ตกทั่วอยู่
ตกคือกันติ
แต่ว่ามันสิแห้งสิหยุดไว้หยุดคือกันบ่คือกัน แต่ว่า
แห้ง
โอ้อันนี้มัน
แห้งตกแห้งตก
อันนี้เขาเอิ้นหยังกันแม่นไหลบ่
ไหลไหลกก
เขาอยู่บ่
ไหลกก
มึงนั่งกันบ่พอ
ตำสัตว์
ว่าเขาอยู่บ่เรียก ว่ามีแต่ที่เจ็ดที่เนาะ
ครับ
โอ้ย
ผมบ่ได้ขึ้นมาแม่มื้อนึงนี่
เด้
ครับ
ว่าได้ขึ้นมาสิ
ถ้า
สี่ก็มาหลายตัวพ่อเนาะสี่ตัวเลย
เออ
446 44ล่างมันเนาะ
เออแม่นอยู่
ติด4ผู้ใดรูด4นี่
คักโพด
คักปานหยัง
เขาทั้งบนทั้งล่างติ
ครับ
ยายอยู่หนองแวงว่า วิ่งสี่
ครับผมโอ้
วิ่งสี่บาทขึ้นบ่มีกำไรบ่มีแล้วมาสอบเลขสองคู่
อืม
มาสอบเลขสองตัวซั่น
มาซ่อมดิ
โอ้ยเลยบ่ได้เงินตัวนี้ซั่น
ครับผม อ่ะว่าสิมาตาม
ครับนี่
เอาเป็นโค้งสุดท้ายด้วยเนาะพ่อเนาะ
โค้งสุดท้ายเลย
ครับผม
ครับ
โค้งสุดท้าย
ครับผม
โค้งสุดท้าย
ครับผม66กัน นะครับ
มาตัวเก่านี่ละ
ก็มาตามคือเก่านะครับ
เป็นได้พ่องวดนี่เป็นตะ
จังว่า
มั่นใจบ่
วันนี้เรียกงามอยู่เนาะพ่อเนาะ
เรียน40 04
อื
4004 นะครับพี่น้อง FC
อืม ที่ไปกลับรถ
อ่ะเบิ่งไปน้ำกันนะครับ
เนาะ
แล้วก็แอดลอกไปเบิ่งอีกเขียน
เขียนไปนำ
อืม
ไปน้ำเบิ่งไปน้ำ
อืม
เอาคุณพ่อให้วิ่งบนล่าง
บนล่างสี่ของอีก
4กับ6 นะครับ
อืมตัวเก่านี่มันไม่แล้วดีแท้
เนาะ
อืม
มันคือมาดีเลย4 6สิบ่มากันดีเสียบ่พ่อ
อืมมาดีนะหกกับสี่นี่ <laughs> มานำนำ
นำกันนำดิ
อืมเอาตัว
จับคู่กับ 40กับ41
40 1 42
กับ42นะครับ
เนี่ย เนี่ยตัวจอนี่เลย
06
หก
โอ้06ก็ตัวบักมักตัวนี้
ตัวมักแห้งสิ
ครับ
คือนี่
06ก็งาม
งามเหมือนกันนะ16
16 กับ
26
26เนาะพ่อเนาะ บัดนี้พ่อเน้นคือเน้น40ตัวเดียวเนาะพ่อ
40 นี่40
ครับเน้น40กันนะครับ
อืม
เอาพี่น้อง FC พ่อเน้นที่40เด้อถ้าเด็กวิ่งเนี่ยพ่อบ่เน้นหรือเท่ากัน
วิ่งท่อกันหนึ่งหก
เอาท่อกันรถเนาะพ่อเนาะ
ท่อกันรถ
แน่นอนกว่า
แน่นอน
นะครับ
วิ่งหกกับสี่รถ
ครับวิ่ง 6กับ 4บนล่างไปรถเนาะพ่อเนาะ
บนล่างมาสั่น ว่า
ก็เน้น 0 40กับ60นำ
บ่รวยเยอะเนี่ย เออแม่นอยู่
ครับ
คันมัก6นำ
เอาถ้าผู้ใดมากก็ให้พี่น้องเพิ่นเอารถเนาะ
อืม
อืม
นะครับ
อืม
กลับนำบ่พ่อนี่พ่อ
อืม
กลับนำบ่
เออก็กลับตัวน้ำซุ่มประกบคู่นี่ธรรมดา
ครับ
ครับผม
กลับตัวไว้นำเนาะ
ครับตัวไว้นำ
อืมกลับตัวน้ำ
ครับ
เอาบัดนี้
บางที่สี่สี่เป็นหลักหน่วยนะ อัน
ครับ
พ่อครับ
นี้มันเอาหกเป็นหลักหน่วย
บ่ได้
โอ้อืม
เอากาแฟมาฝากก็เอาตัวนี้ฝากพ่อแล้วเนาะ
โอ้ย เอออันนี้
เออ
นะครับเนาะอันนี้ก็ดีเนาะ
ก็ดีแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณอันนี้
เออ เออ
อ่ะครับพี่น้อง FC ค่าน้ำชากาแฟกัน
อันนี้ละดี
เออ
นะครับ
กาแฟว่าให้กินหนึ่งใหญ่ให้แล้วคือเบาหวาน
เดี๋ยวนี้เป็นน
โอ้
มจืดได้แต่นมจืดบ่
อืม
ผมก็ไหวเด้ผมก็กินไรบ่ไหว
ครับผม
อืมแม่นอยู่
กาแฟ
เอาพี่น้อง FC ครับ
อืม
เหนียว
โค้งสุดท้าย
คงสุดท้ายจ่อมือแล้วจ่อมือแล้ว
กับพ่ออ้วนนะครับ
ครับ
พ่ออ้วนฟันให้4กับ 6 4กับ6นะครับ
ให้ 4กับ6 แม่ มาตกล็อก4กับ6เสียดิ
โอ้มันตกล็อกพอดีเนาะพ่อ
อืม
ตกล็อกพอดีออกก้อนแล้ว
ครับผม ตกล็อกมันน่าจะตกล็อกงวดจึงหนึ่งเนาะ
มาตกล็อก เออมันน่าสิตกล็อกงวดก้อนนั่นนะคันตกล็อกงวดก้อนบ้าตรงคักตรงแน่อยู่
งวดนี้ก็สิมาอีกคือเก่าพ่อ4อาจจะบ่หนีไปไส
อืม
เพราะว่า กับ 0นี่0นี่มา
คัน อืม คันสี่ยังกับสี่นี่ละที่สุดนี่ละ
ครับผม
ครับ
อืมใช่ว่า
คันยังกับ 40
4004 นี่4004นี่ละ
โอ้เลขงามไปเลยพี่น้อง 40 41 42
อืม อืมอืม อืม42ก็คัก
42นี่ก็คัก
42ก็คัก
ครับ
006ก็คัก <laughs> บ้านนี่คักเบิด
ครับคักคักเบิดสุดตัวเลยพี่น้อง
คักแล้วติ
บัดนี้คักเบิด
เออ แต่ว่า06เฮาก็เอานำไปเด้อ FC เด้อ
ครับผม
เออเออแม่นอยู่
เพราะ0ตัวนี้กำลังมาแรง
คือ
อืม
0
ครับผม
น่าแห้งดี
เออดัง เลข0
อืม ยายมัก05ไว้ยาย
โอ้ยายมัก05
อ๋อ
เฮ้ยมัก
โอ
อืม
้
05เล่าฟันได้05
5005ติ
ผม
อืมอืม
คุณแม่ฝันได้ 05
อืม 05
อืม
บัดนี้อีกผู้หนึ่งมาฝันไปแม่
อืมฟันได้05แล้วยายน่ะ
บ่ว่าอีกผู้หนึ่งอีกไหม
อืม
วันนี้651
หาหนึ่งใน 6116อะไรนี่กับ41ไอ้นี่ก็กินกลางก็ดี
อืม
โอ้ฝันมาได้ 651
อืม
เอา
โอ้
บ่ละเจ้าโดนแล้ว12ทั้งมันออก
พ่อเฮ็ดมานี่ฝันดีบ่พ่อ
งวด
ฝันดีบ่
ก็เพิ่นฝันมันก็บ่เท่าใดดอกเดี๋ยวนี้บ่คิว
บ่
ครับบ่หิวคือเก่า
ฝันบ่คิว อืม
บ่คิวคือเก่า
ห่างเสียก็จักฝันไปอีหยังแน่เนาะ
ครับ
มันฝันมันนั่น
จับใจความบ่ได้คือว่าน่ะ
มันนอนหลับข้าวเดียวแล้วมันก็ตื่นไหม
ครับผม
อืม
หลับแป๊บเดียวก็ตื่น
อันนอนหลับ3 ทุ่มมัน6 ทุ่มคือตี 1มันก็ตื่นแล้ว
ครับ
บ่หลับอีก
ครับผม
เลยไปฝัน
อ่ะครับผม
เอาสิละ
อืม
ฝันบ่ฝันบ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะเ
ครับผมครับผม
บ่
อืม
พราะว่าเลขคำนวณของคุณพ่อนี่
เป็นหยัง
อืม
ได้มาจังซี่
เออ
เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอเอาถ่ายคลิปกัน
อืม
นะครับถ่ายคลิปถ่ายกัน
อืม
ตามนี้เด้อพี่น้อง FC เอาไปพิจารณาวิเคราะห์ชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่าน
อืม เท่านั้นตัว
พ่อ อ้วนให้เป็นแนวทางกัน
ครับ อืม
ให้ไปแล้ว
นะครับ แต่ว่าพ่ออ้วนนี่มัก
งดเขางดบ่งด <laughs> งดประกบ
ครับ
40คือตัวเด่นตัวเน้นนะครับ
คู่ ตัวเด่น
เด่นทั้งสองตัวทั้ง4กับ6วิ่งนะครับ
อืม
บนล่างกันโดยปปักหลักกันนะพี่น้องเด้อ
อืม
ฉะนั้นแล้วพี่น้อง FC ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับกับ
เนี่ยขอให้ร่ำให้รวยมันเด้อ
FC ก็คอมเมนต์มาให้มาตามอยู่ครับ แต่ว่า
จ้ะ
ได้มีโอกาสก็มาออกโค้งสุดท้ายกันรถนะครับเนาะ เอา ขอบคุญขอบคุณ
อืม
พ่ออ้วนหลายๆครับ ผมมีหยังฝาก FC บ่พ่ออ้วนมื้อนี้งวดนี้มั่นใจ แน่บ่หรือ
ก็
กากคิดว่า
คิดว่า <laughs>
<laughs> คิดว่ามาแท้เนาะ
สิ ว่าสิมาเขาแท้
เพราะว่าเลขมันงามงวดนี้
มันเลขงามกว่าทุกงวด
เพราะว่า มันมาตกล็อกพอดี
ตกล็อกพอดีไหม
น่าจะตกล็อกงวดมื้อนึงอะเนาะ4 6
โอ้ยตกล็อกมันหันก็คักคน
หยาคนนี้เอ้ามันยังอยู่คือเก่าแล้วพ่อ
เอา
สรุประหว่างนั้น
ยังอยู่6 คือเก่านะครับ
เอา
อ่ะหันไปทางพุ่น นะครับ <laughs>
มาให้ FC เขาเบิ่งเนี่ย
อันนั้น
เออ
เอา
เอา
อ่า
สวัสดีคุณพ่อครับผมสวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดด
เออครับครับพ่อขอบคุณอะไรครับพ่อ
ี คุณยูทูบเบอร์
ครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อีกทีนึงเนาะครับเนาะ อันนี้ลายมือพ่อเพิ่นเขียนไว้
เนี่ย
อันนี้ห้อง98นะครับกับตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นบนมือพ่อเป็นล่างส่วนมาก
ส่วนมากก็ออกบุญนี่นะ
ออกบนเนาะครับเนาะ
นั่นจะมาที่หนึ่งล่าง
ครับ
ขันมาล่างก็ถืออยู่นี่แหละบ่ได้เป็นคู่หรอก
เอา ครับ เอาตัวนี้เอาพี่น้อง
<laughs> บ่ได้กลับหน้ากลับหลัง
ครับ
ตรงเปี้ยเลย
พอเราให้วิ่งบนล่างนะครับเด้อ4 กับ6 เนาะครับเนาะ
เมื่อก็อย่าลืมล่างนำเด้อว่า
แมน
เน้นแต่บนหลายมันบ่ได้ที่
40 41 42
คือเฮากันบนล่างพุ่นแล้วเนาะ
06 16 26พอเราเน้นที่
เฮากันล่างไว้แม่นอยู่
ครับ
40ตัวเดียวแต่ว่า06ก็งามนะครับเด้อ
งามอยู่
เอาไว้นำเนี่ย
งามอยู่ดอก
นะครับเนาะจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ขอให้สุขๆมันๆกันเด้อครับเด้อวันที่1พฤศจิกายน66นี้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอให้สุขๆมันๆถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
ครับ ดี